กินเลยลูกกินเลยลูก เอาอีกชิ้นเอาชิ้นเอาชิ้น ชิ้นชิ้น
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พลอยพามาเที่ยวที่มุกดาหาร เดี๋ยวพลอยจะพามารีวิวห้องพัก มาดูวิวห้องพักกันค่ะ ถือว่าเด็ด อุ้ยสวยมากเลย โอ้วิวหลังห้อง ตอนนี้เราอยู่ชั้น 7 นะคะ ข้างหลังพอก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศลาว บ้านเมืองเขาเจริญมากเลย วันนี้อากาศไม่ร้อน น่าจะฝนตกนะ เพราะว่าอากาศดีมากเลยค่ะ เที่ยวกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงหอแก้วมุกดาหารแล้วนะเพื่อนๆพอจะพาเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไร ไปชมกันค่ะ
ภายในหอแก้วมุกดาหารช่วงนี้นะครับเขากำลังเปิดให้เที่ยวกัน โดยฟรีนะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นสถานการณ์โควิดนะครับจะมีอะไรบ้างเชิญรับชมได้เลยครับ ครับเมื่อไปถึงข้างในแล้วนะครับ อันดับแรกเลยที่อยากให้ทุกคนทำก็คือการ มากราบ พระพุทธมิ่งมงคล มุกดาหารนะครับซึ่ง เขาจะมีเอาไว้ให้บริเวณทางด้านขวานะครับของทางเข้าเลยนะครับซึ่ง พระพุทธรูปนะครับสวยงามมากเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวมุกดาหารนะครับ สวยงามมากครับผมครับไหว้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 กัน
ไม้กลายเป็นหิน
ผ่านอายุหลายพันปีแล้วนะครับก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีโมเดลนะครับของหอแก้วนะครับสวยงามมากครับ
เอาคือที่นวดเท้า ที่นวดฝ่าเท้าค่ะ มันก็ทำให้สบายขึ้นนะ ไม้ปราบหัว เฮ้ยบ่ได้ หอแก้วมุกดาหารจะมีเครื่องครัวของคนโบราณนะคะ นี่ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ แต่น่าจะเป็นเขียงนะ เขียงใหญ่มาก น่าจะเป็นเขียงของคนโบราณ เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของคนโบราณนะคะ สักอันค่ะ เขาเรียกว่าอะไร อะไรนะ ที่ดักปลาเหรอ ที่ใส่ปลา ใส่ใช่ไหม ตะกร้า อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ เกิดไม่ทัน อันนี้ เกิดไม่ทัน
อันนี้อะไรก็ไม่รู้ใช่สวิงหรือเปล่าวะหาปลา
นี่ขันหมากหรือเคี่ยนหมากเนี่ย หีบเหล็ก
มีอายุยาวนานแล้วนะครับเนี่ยดูจาก
กลองมโหระทึกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ค้นพบเมื่อ พ.ศ. 2481 ที่ริมฝั่งโขง ที่ริมฝั่ง นายสาโรจน์ คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ปัจจุบันลิฟต์เสียนะคะ ก็เลยต้องเดินขึ้นไป 6 ชั้นค่ะ ไปกันค่ะ แล้วไหม จะถึงแล้วไหม มันก็ยังไม่ถึงอีกอยู่ดี เพื่อนๆ ยังไม่ถึง นี่เรากำลังจะขึ้นไปทางชั้นที่ 5 นะ ยังไม่เห็นอะไรเลย โอ้ยย่างไม่ออก ก้าวไม่ออกแล้ว ไป ไปลูกไป สู้ค่ะ ไปต่อค่ะ ไปกันค่ะ ถึงแล้วเพื่อนๆ ชั้นที่ 6
การปกครองเมืองมุกดาหารนะครับ ปีพ.ศ. 2313 ถึงปี 2444 นะครับ ก็คือจะมีลักษณะการปกครองโดย มีเจ้าเมืองนะครับ แล้วก็มีฮุบอาจราชวงศ์ราชบุตร แล้วก็ผู้ช่วยราชการนะครับ ส่วนเจ้าเมืองมุกดาหารนะครับ ตามที่เราเห็น 1-7 นะครับ จะเริ่มตั้งแต่คนแรกนะครับ พญาจันศรีสุราชอุปราชมันทราชนะครับ หรือว่าเจ้าจันกินรีนะครับ เป็นเจ้าเมืองมุกดาหารตั้งแต่ปีพ.ศ. 2321 ถึงปี 2347 นะครับ แล้วก็ตัวนี้โปสเตอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่เขาให้ดูนะครับ 137 ปีแห่งการปกครองตามธรรมเนียมโบราณล้านช้าง เมืองมุกดาหาร ใช้ระบบปกครองตามธรรมเนียมโบราณของหัวเมืองแถบลุ่มแม่น้ำโขง ในอาณาจักรล้านช้างมาตั้งแต่โบราณนะครับ ตั้งแต่ปี 2313 และเปลี่ยนตำแหน่งเป็น ผู้ว่าราชการเมืองปลัดเมืองยกบัตรเมือง ผู้ช่วยราชการเมื่อมีการปฏิรูปการปกครองสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ก็ทรงโปรดเกล้าให้เป็นจางวางเป็นที่ปรึกษาของ ราชการเมืองนะครับผมตามนี้เลยครับ นะครับ ตรงนี้เขาก็จะเป็น สื่อให้เห็นนะครับ ถึงว่าไทยอีสานและผู้ไทยนะครับผู้ไทยไม่รู้เป็นผู้ไทยได้ยังไงนะงงเหมือนกัน นะเราก็จะมาดูนี่แผนที่ที่เขาให้ดู นะครับนะดงหลวงนี่ก็จะมี อะไรล่ะไม่รู้เหมือนกันเว้ยคำชะอีหนองสูง นิคมคำสร้อยเมืองมุกดาหารนะครับก็จะมีอ๋อนี่ไงรูปนี่ไง เขาบอกว่าเนี่ยดงหลวงก็มีกระโซ่ กับคา แล้วก็อะไรนี่เอาสีสุดท้ายคืออะไรวะไม่เข้าใจเอาช่างมันไม่เป็นไรนะครับมีกุลาขายอเสก แล้วก็ผู้ไทยนะครับ เนี่ยตามลำดับเลยส่วนมากคน ที่เขาอยู่กันก็จะ ประมาณนี้นะครับเอกลักษณ์ต่างๆชาวไทยเอกสารเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของภูไทยต่างๆก็มีให้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับยังไงก็ มารับชมได้ที่ หอแก้วเมืองมุก ครับผม หลังจากที่เราเที่ยวหอแก้วกันเสร็จนะครับเราก็จะมารับประทานอาหาร กันต่อที่ แก่งกะเบานะครับอยู่ในอำเภอหว้านใหญ่ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งในอำเภอหว้านใหญ่นี้แก่งกะเบาอาหารที่ขึ้นชื่อของเขานะครับก็ได้แก่หมูหันนะครับที่เรากำลังเห็นอยู่นี่นะครับตัวเป็นๆเลย โดยนะครับเราจะเห็นว่าโอ้โหเจ้าพนักงานนะครับ ปิ้งกันอย่างแบบมืออาชีพเลยนะครับใช้เตาถ่านล้วนๆนะครับเตาถ่านจริงๆไม่ได้ใช้เครื่องมืออุปกรณ์อย่างใดนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอย หมุนตลอดเวลานะครับทำให้สามารถ ความร้อนของหมูนะครับมันเข้าถึง หมูได้อย่างดีนะครับทำให้รสชาติที่เราได้รับนั้นสุดยอดมากนะครับใครจะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยยังไง ต้องมาลองกันเองนะครับถ้าไม่ลองก็ไม่รู้
นี่มาแล้วหมูหัน นี่คือตัวเล็กนะ ตัวเล็ก ได้มา2จานใหญ่ๆเลยนะคะนี่ตัวเล็กแล้วนะ สุดยอด สุดยอดมาก
ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้1,300จ้ะ นี่ขนาดตัวเล็กนะนี่1,300มันจะมีอยู่3ราคาน้องบอกมี1,300 1,500แล้วก็1,800นะคะเดี๋ยวพลอยจะลอง
เอาเลยไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ไม่ให้เป็นการเสียเวลาลุยเลย
แบตจะหมดแล้วไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ลอง เอาหนังก่อนเนาะ
กินแต่ไหน
กินแบบสดๆ
กินแต่กินมันเหลืองเลย เอาแบบลูกชิ้นน้ำจิ้ม
สุดยอด
กรอบอยู่ รสชาติเป็นยังไงก็ต้องบอกเรา
กรอบมาก นุ่ม หอมกรอบ ดูสิ ลองน้ำจิ้มนะคะลองน้ำจิ้ม ถือว่าเด็ด ต้องมา อีกตัวหนึ่งนะคะน้ำจิ้ม
เออ
อันนี้ก็เด็ด เด็ดค่ะ ศิริชัยหมูหัน ลองลอง อร่อยมาก
ราคาเท่าไหร่ครับ
1,300จ้ะ 1,300
เอาเนาะพี่น้องเนาะขอรีวิวน้ำเนี่ย เพราะว่า กลัวเฟรมมันเสียกลัวเฟรมมันเสียนะครับ อ๋อเดี๋ยวเด้อ จริง นี่แหละช่วยตากล้องเนี่ยช่วยตากล้องด้วย เห็นบ่ หนังกรอบ หมูนิ่ม หอม หวานอร่อย แต่ว่านี่น่าจะกินแค่ ส่วนมากหมูหนังพวกหมูหันอุ้ยหมูสร้างแม่มัน เขานิยมกินแต่หนังนะครับ ไอ้ส่วนอื่นเดี๋ยวค่อย จะไปหาทำอย่างอื่นกินแทนนะครับผมเดี๋ยวนะลองน้ำจิ้ม เผ็ดนะครับ ผัก สุดยอดพี่น้อง หมูหันแก่งกะเบา เดี๋ยวปล่อยเจ้าตัวเดี๋ยวก่อนจะเปลี่ยนไปที่ก่อน อยากกินยัง เดี๋ยวรอก่อน สุดยอด อยากให้ทุกคนมาลองครับ สุดยอดมาก ดูหนังกรอบ เอาวางกล้องเลย วางกล้องวางกล้องตั้งกล้องขากล้องมี ต้องบอกขนาดนั้นเลยป่ะ เอากินปกติแบบมนุษย์กินกัน
รีวิวที่พักนะคะ โซฟาหรูมาก นั่งสบายนิ่มมาก มีอินเทอร์เน็ตให้ใช้ด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าเที่ยวตามพลอยมีคนติดตามเยอะแค่ไหน มาดูเลยค่ะ ในโรงแรมก็จะโชว์รถมอเตอร์ไซค์หรู2คันนะคะ ป้ายทะเบียนก็ต้องเลข1เลย อันนี้ BMW แน่คันนี้นะคะ สวยงามมาก มีที่เก็บของด้วย มีเก็บของด้วย เครื่องถังใหญ่มาก ป้ายทะเบียน1อีกคันหนึ่งนะคะ Honda นี่คันนี้ใหญ่เหมือนกันนะคะ หน้าใหญ่ มีถัง มีที่เก็บของ อันนี้มีคนนั่งได้ด้วย คนซ้อนได้ด้วย เก็บของใหญ่มาก อันนี้ก็ป้ายทะเบียน1เหมือนกันนะคะ นี่ก็ป้ายทะเบียน1เดี๋ยวเราจะไปกินแจ่วฮ้อนรัตติยาที่ดังที่สุดในมุกดาหาร ไปกันค่ะ
แจ่วฮ้อนรัตติยานะครับก็ถือว่าเป็นร้านขึ้นชื่อของจังหวัดมุกดาหารเลยก็ว่าได้ นะครับสำหรับผมเองนะครับกับน้องพลอยก็ได้มา ทานกันที่ร้านนี้ประจำนะครับที่เมื่อใดก็ตามที่มามุกดาหารนะครับรสชาติมันจะ แซ่บไม่เหมือนใครนะครับเป็นยังไงต้องดูกันครับ
ถึงแล้วครัวรัตติยา มาดูเมนูกันนะคะว่าจะสั่งอะไร
เมนูที่ขึ้นชื่อนะครับนอกจาก แจ่วฮ้อนนะครับที่เราชอบกินกันส่วนมากก็จะเป็น เต้าหู้ทอดเวียดนามนะครับซึ่ง เสียดายนะครับถ่ายมาอยู่แต่ไม่ได้ลงเอาไว้ต้องขออภัยทุกคนนะครับ
เซต กับทอดมัน เวียดนาม นะคะ
เนื้อน่องลายอร่อยกำลังดีนะครับถ้ากินกับแจ่วฮ้อนแนะนำเลย
เนื้อลายพิเศษนะคะวันนี้ เยอะมาก ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ กินแจ่วฮ้อนเราจะต้องกินเบียร์เย็นๆ
ผักที่ร้านให้มาไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าน้ำจิ้ม ก็อร่อยดีนะครับมีทั้งเปรี้ยวมีทั้งขมนะครับ กลมกล่อมสุดยอด
เดี๋ยวเราจะมาคลุกเนื้อกันนะคะ
นะครับวันนี้เราสั่งเนื้อ ลายนะครับพิเศษมานะครับมาแล้วก็เอามาทำการคน คนกันกับไข่นะครับเพื่อเพิ่มความนุ่ม อร่อยให้กับ แจ่วฮ้อนของเรานะครับแล้วก็ตามด้วยผักต่างๆนะครับใส่เข้าไป จะมาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหดูครับทุกคนดูครับความนุ่มความนวลของมันนะครับเนื้อนี่ สุกกำลังดีนะครับ ไม่ต้องเอาให้มันสุกมากนะครับถึงจะอร่อยนะครับเอาลองเลยน้องพลอย จัดไปไอ้น้องชิวๆหนึ่งคำ สวบเข้าไป อย่างนั้นล่ะแจ๋วเป็นยังไงบ้าง สุดยอดนะครับรสชาติถือว่า อร่อยนะครับเปรี้ยวหวานมันเค็มครบทุกรสชาติจริงๆเลยครับถ้ามาที่รัตติยาแจ่วฮ้อนครับผมครับ สำหรับใครคนไหนนะครับที่ต้องการมาเที่ยวนะครับตามเราก็เชิญมาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ตอนที่เราทำอยู่นะครับมันเป็นช่วงโควิดนะครับส่วนมากสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ก็จะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ทุกวันนี้ได้ข่าวว่าเปิดประเทศแล้วนะครับ แล้วก็สามารถ ข้ามไปที่ฝั่งลาวได้แล้ว ฉะนั้นแล้ว สิ่งน่าสนใจในเมืองมุกดาหารนะครับ ไม่ได้มีแค่เท่าที่ผมพูดไว้เท่านั้นนะครับยังมีหลายร้าน ที่น่าสนใจอีกเยอะเลย หากใครสนใจก็มากันได้นะครับ อยู่ ก็ไม่ไกลนะครับจากอุบลขอนแก่นอุดรถ้ามาจากกรุงเทพก็ มาลงเครื่องอยู่ขอนแก่น หรือว่ามาลงเครื่องอยู่อุดรแล้วก็ขับรถต่อออกมาอีกสักเล็กๆน้อยๆนะครับ ท่านก็จะได้พบกับบรรยากาศที่สุดยอดนะครับ อย่างที่พวกเรา ได้สัมผัสกันมา ยิ่งช่วงนี้นะครับ เปิดประเทศแล้วยังไงก็ขอให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผม